ผวาหนักเมื่อหมอปลายทักแรงว่า 4 วันเกิดต่อไปนี้ ระวังจะมีหลายสิ่งเกิดขึ้นกับตัวของท่าน จะมีทั้งสิ่งดีและสิ่งไม่ดีเกิดขึ้นพร้อมกัน แต่สิ่งที่ดีคือดวงชะตาเกิดมา เพื่อที่จะร่ำรวย สวรรค์เปิดทางเทวดาจะให้โชคใหญ่ สิ่งดีๆกำลังจะเกิดขึ้นกับตัวของท่าน เงินล้านจะหล่นทับแบบไม่ทันได้ตั้งตัว ความรวยจะมาเคาะประตูหน้าบ้าน ชีวิตจะหลุดพ้นจากวิบากกรรมทางด้านการเงิน หนี้สินจะหมดไปความร่ำรวยจะเข้ามาทดแทน ดวงมีเกณฑ์ที่จะถูกหวยรวยหนัก เรื่องร้ายๆจะหมดไป รวมถึงการเจ็บไข้ได้ป่วยก็จะละลายหายสิ้นไป โชคดีที่ได้ฟังและห้ามพลาดโดยเด็ดขาดนะคะ คนที่มีบุญญาบารมีสูงเท่านั้น ที่จะได้ฟังคำทำนายนี้ สวัสดีค่ะท่านผู้ฟังผู้ที่มีบุญบารมีสูงทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่การทำนายดวงชะตาและวาสนาของคนที่เกิดใน 4 วันนี้ ไม่ใช่เรื่องบังเอิญอย่างแน่นอนค่ะ ที่ท่านจะได้เลื่อนผ่านเห็นคลิปนี้ แต่เป็นเพราะโชคชะตาและวาสนาของคนที่เกิดใน 4 วันนี้แท้ๆ ที่จะได้หลุดพ้นจากความทุกข์ยากทั้งหลายทั้งปวง 4 วันเกิดดวงมหาเฮงมหารวย ดวงมหาโภคทรัพย์ จับเงินแสนโกยเงินล้าน 4 วันเกิดต่อไปนี้เป็น 4 วันเกิดที่จะได้นอนจับเงินล้านอย่างแท้จริง ถ้าหากท่านใดอยากให้คำทำนายดีๆนี้เกิดขึ้นจริง กับตัวของท่าน จงรับคำทำนายนี้เอาไว้ โดยการฟังคลิปนี้ให้จบ ไม่เชื่ออย่าลบหลู่นะคะ หากเข้ามาแล้วฝากทุกท่านกดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อเป็นการเปิดโชคเปิดลาภเปิดดวงมหาเฮง มหารวย เปิดดวงมหาโภคทรัพย์ แล้วจงแชร์คลิปนี้ออกไปสู่สาธารณชนได้รับฟัง เพื่อเป็นการปลดปล่อยเวรกรรม ที่อยู่ในตัวของท่านนั้นออกไปให้หมด ที่มันคอยฉุดดึงตัวท่านเอาไว้ ไม่ให้ร่ำรวยกับเขาเสียที หลังจากที่ท่านแชร์คลิปนี้ออกไปแล้ว ดวงชะตาของท่านจะเปิด สิ่งที่ท่านปรารถนาจะกลายเป็นความจริงอย่างแน่นอนค่ะ เพราะหมอปลายได้เห็นนิมิตแล้วว่าคนที่เกิดใน 4 วันนี้ คือคนที่มีบุญบารมีสูง ดวงชะตาและวาสนาเด็ด เป็นคนที่มีดวงแห่งดวงติดตัวมาตั้งแต่เกิด ไม่ว่าจะทำอะไรก็จะโชคดีไปหมด การค้าขาย ไม่ว่าท่านจะหยิบจับสิ่งใดก็จะเป็นเงินเป็นทองเสียหมด ดวงชะตาจะโดดเด่นเอามากๆ ดวงชะตากำลังขาขึ้นสุดๆ บุญเก่าวาสนาจะส่งผลให้รวย เพราะบุพกรรมดีที่ท่านเคยสร้างไว้ ไม่ว่าจะเป็นการทำบุญกับพระสงฆ์องค์เจ้า ไม่ว่าจะเป็นการทำความดีกับบิดามารดา และผู้มีพระคุณ หรือแม้แต่การช่วยเหลือผู้ยากไร้ นั่นก็นับว่าเป็นบุญกุศลอันสูงส่งค่ะ ทำให้เทวดาและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำตัวหนุนนำ ดวงชะตาของท่านให้พบกับความร่ำรวย เงินล้านจะหล่นทับแบบไม่ทันได้ตั้งตัว เปิดคำทำนายโชคชะตาของผู้ที่เกิดใน4วันนี้ คนที่เกิดใน4วันนี้ ดวงชะตาจะพลิกผัน ชะตาชีวิตถือว่าหนีไม่พ้นความร่ำรวยอย่างแน่นอน จากดวงร้ายก็จะกลายเป็นดวงดี จากที่ไม่มีก็จะกลายเป็นเศรษฐีหน้าใหม่แห่งวงตระกูล สิ่งไหนที่เป็นอุปสรรคและเป็นปัญหา จะค่อยๆทุเลาเบาบางลง ดวงชะตาจะค่อยๆดีขึ้น ความสำเร็จจะเกิดขึ้นให้เห็น โชคลาภก้อนใหญ่จะเข้าหา รวมทั้งสิ่งที่ท่านเคยปรารถนาเอาไว้ ไม่ว่าจะเป็นบ้านหลังใหม่ รถป้ายแดง และทรัพย์สินที่ดินต่างๆ ก็จะกลายเป็นความจริงอย่างแน่นอน4วันเกิดดวงเฮงดวงรวยดวงมหาโภคทรัพย์ ดวงเงินล้านหล่นทับ ดวงสวรรค์จะเปิดทางให้รวย ดวงจะถูกหวยรวยหนักได้แก่ วันที่1คนที่เกิดในวันศุกร์ คนที่เกิดในวันศุกร์ หมอปลายได้เห็นนิมิตแล้วว่าเป็นคนที่มีดวงชะตาและวาสนาดี ตกน้ำไม่ไหลตกไฟไม่ไหม้ ตกอับได้ไม่นาน จากดวงชะตาร้ายก็จะกลายเป็นดี เพราะบุพกรรมดีที่ท่านได้สร้างมาตั้งแต่ชาติปางก่อน ส่งผลให้ชาตินี้ชีวิตพบเจอแต่ความราบรื่น เพราะจะมีเหล่าเทพเทวดาและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำตัวคอยหนุนนำ ชี้ทางประทานพรและคอยปกปักรักษา ให้แคล้วคลาดจากภัยอันตรายทั้งหลายทั้งปวง และดลบันดาลโชคลาภให้เข้ามาหาตัวของท่าน ทำให้คนที่เกิดในวันศุกร์มักจะมีโชคลาภลอยเข้ามาเยือนอยู่บ่อยครั้ง เป็นโชคลาภที่มาจากการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวง หากท่านซื้อลอตเตอรี่ก็มีโอกาสสูงที่จะถูกรางวัลใหญ่ เงินล้านจะหล่นทับแบบไม่ทันได้ตั้งตัว ทำให้ชีวิตลืมตาอ้าปากได้ ท่านจะมีเงินเหลือกินเหลือเก็บเหลือใช้ไม่ขาดมือ คนที่เกิดในวันศุกร์ยังเป็นคนที่มีนิสัยและจิตใจดี ชอบช่วยเหลือคนอื่น ดังนั้นหลวงปู่ศิลา ท่านจึงได้เตือนคนที่เกิดในวันศุกร์ให้ระวังเรื่องการให้คนอื่นหยิบยืมเงิน เพราะจะทำให้ตัวของท่านนั้นพบเจอกับความลำบาก ดังนั้นคนที่เกิดวันศุกร์จงหมั่นเข้าวัดทำบุญเพื่อเป็นการเสริมดวงชะตาและชีวิตของท่าน จะพบเจอแต่ความเจริญรุ่งเรืองและนี่คือเคล็ดลับในการทำบุญเสริมดวงขอโชคลาภ 1. ของที่ควรถวายก็คือเครื่องดื่มเครื่องหอม น้ำอบน้ำปรุงดอกไม้หอม เช่น ดอกมะลิดอกกุหลาบ เครื่องประดับสวยงาม เช่น พวงมาลัยสด กำไลหินมงคล ผ้าไตรจีวร ผ้าเช็ดหน้า หรือผ้าขาวสะอาด เน้นเรื่องเสริมเสน่ห์เมตตาข้าวสารอาหารแห้ง ของหวานเพื่อเสริมเรื่องโชคลาภและเงินทอง 2. วิธีการทำบุญที่เหมาะสม ถวายเครื่องหอมและผ้าไตรจีวรที่วัด ในวันศุกร์หรือวันพระ ตักบาตรตอนเช้าโดยใส่อาหารที่มีกลิ่นหอม เช่น ขนมหวาน ผลไม้หอม ปล่อยปลาไหลหรือปลาหนัง เช่น ปลาดุกปลาช่อน เสริมโชคการเงินไหลลื่น ทำบุญเติมน้ำมันตะเกียง ขอให้ชีวิตสว่างรุ่งเรือง บริจาคเงินช่วยเหลือผู้พิการทางสายตา หรือผู้ที่ด้อยโอกาส เปิดทางให้โชคลาภ วันที่2ได้แก่คนที่เกิดในวันพุธ หมอปลายถึงกับผวาหนัก เพราะดวงชะตาและวาสนาของคนที่เกิดในวันพุธ เป็นคนที่มีดวงชะตาเด่นมาตั้งแต่เกิด คือเป็นคนที่มีดวงเฮงดวงรวย ดวงมหาโภคทรัพย์ติดตัวมาตั้งแต่เกิด เชื่อกันว่าเป็นเหล่าเทพเทวดาที่ลงมาเกิด ทำให้เป็นคนที่มีดวงดีดวงแข็ง ดวงมักจะมีแต่โชคลาภเข้าหา เสี่ยงโชคซื้อหวยลอตเตอรี่ก็มีโอกาสสูงค่ะ ที่จะถูกรางวัลใหญ่ หรือถูกลอตเตอรี่รางวัลที่1 เตรียมตัวนับเงินแสนโกยเงินล้านกันได้เลย หากท่านใดที่เกิดในวันพุธกำลังฟังคลิปนี้อยู่นะคะ บอกได้เลยค่ะว่าท่านโชคดีสุดๆ เพราะในเดือนนี้เอง สิ่งศักดิ์สิทธิ์จะหนุนนำดวงชะตาให้พบเจอกับความร่ำรวย ดวงทางด้านการงานและรวมทั้งดวงทางด้านการเงิน จะพุ่งขึ้นอย่างหนักมาก ค้าขายจะดีขึ้นอย่างทันตาเห็น หลังจากที่ท่านฟังคลิปนี้จบแล้ว ชีวิตของท่านจะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป เพราะจะมีโชคลาภก้อนใหญ่ก้อนโตเข้ามาเยือน เป็นโชคลาภที่มาจากการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวง เพราะในเดือนนี้ดวงชะตาของท่านก็จะถูกหวยรวยทรัพย์ รวยโชค เพราะบุพกรรมดีและบุญกุศลที่ท่านสะสมมากำลังทำงาน ดังนั้นหากคนที่เกิดในวันพุธ ชีวิตยังติดติดขัดขัดทำอะไรก็ไม่ราบรื่น เหมือนจะมีอะไรมาฉุดดึงไว้ไม่ให้มีโชคมีลาภ ให้ท่านนั้นหมั่นเข้าวัดทำบุญ เพื่อเป็นการเสริมดวงชะตา และให้ช่วยเหลือคนที่ตกทุกข์ได้ยาก หรือคนที่ไร้บ้าน แล้วชีวิตของท่านนั้นจะพบเจอแต่ความเจริญรุ่งเรือง วันที่3ได้แก่คนที่เกิดในวันอาทิตย์ค่ะ หมอปลายได้ทักแรงว่าคนที่เกิดในวันอาทิตย์ เป็นคนที่มีดวงชะตาและวาสนาดีมาก เพราะเป็นคนที่มีดวงเฮงดวงรวยดวงมหาโภคทรัพย์ ดวงเงินล้านหล่นทับ ทำให้คนที่เกิดในวันอาทิตย์นั้น มักจะได้รับข่าวดีในเรื่องของเงินเงินทองทอง หากคนที่เกิดในวันอาทิตย์กำลังฟังคลิปนี้อยู่นะคะ บอกได้เลยค่ะว่าท่านโชคดีสุดๆ เพราะชีวิตของท่านถึงคราวแล้ว ที่จะหลุดพ้นจากความทุกข์ยากลำบากทั้งหลายทั้งปวง รวมถึงอุปสรรคและปัญหา ท่านก็จะผ่านพ้นมันไปได้ด้วยดี ดวงชะตาจะรุ่งพุ่งแรงไม่ว่าจะทำธุรกิจสิ่งใด ก็จะราบรื่นและประสบผลสำเร็จไม่ว่าจะหยิบจับสิ่งใดก็จะเป็นเงินเป็นทอง รวมถึงการเจ็บไข้ได้ป่วยก็จะละลายหายสิ้นไป เพราะคนที่เกิดในวันอาทิตย์ เป็นคนที่ชอบทำบุญชอบช่วยเหลือคนอื่นทำให้ผลบุญเหล่านั้นคอยปกปักรักษาคุ้มครอง ให้แคล้วคลาดปลอดภัย และดวงชะตาของคนที่เกิดในวันอาทิตย์ในปีนี้นั้น ยังมีโอกาสสูงค่ะ ที่จะเข้าหาเงินล้านจะหล่นทับแบบไม่ทันได้ตั้งตัว ดวงมีเกณฑ์ที่จะถูกหวยรวยหนัก เตรียมตัวรวยกันได้เลย วันที่ 4 ได้แก่คนที่เกิดในวันจันทร์ค่ะ คนที่เกิดในวันจันทร์มีบุคลิกภาพที่ดี ชอบช่วยเหลือคนอื่น แต่ข้อเสียทำบุญกับคนไม่ขึ้น มักจะถูกหักหลังอยู่บ่อยครั้ง คนที่เกิดในวันจันทร์เป็นคนที่รักสวยรักงาม ชอบในการแต่งตัวเป็นคนที่ขยันอดทน ชอบเรียนรู้อยู่ตลอดเวลา คนที่เกิดในวันจันทร์เป็นคนที่มีวาจาศักดิ์สิทธิ์พูดจาอ่อนหวานมีเสน่ห์ทำให้คนที่ได้ฟังเป็นต้องหลงไหล และคนที่เกิดในวันจันทร์ ยังเป็นคนที่มีดวงชะตาดี วาสนาดี เพราะว่าจะมีเหล่าเทพเทวดาและสิ่งศักดิ์สิทธิ์หนุนนำชีวิตให้พลิกผันจากหน้ามือเป็นหลังมือ คนที่เกิดในวันจันทร์ยังเป็นคนที่มีดวงแห่งความโชคดี ในเรื่องของมหาโภคทรัพย์ ที่ยังเป็นเจ้ายอดเจ้าเรือนอีกต่างหาก หลังจากคนที่เกิดในวันจันทร์ได้ฟังคลิปนี้จนจบแล้ว ท่านจะเปลี่ยนชีวิตไปอย่างแน่นอน จากดวงร้ายก็จะกลายเป็นดี จากที่ไม่มีก็จะกลายเป็นเศรษฐี หน้าใหม่แห่งวงตระกูล เพราะแต้มบุญของท่านเท่านั้นกำลังเริ่มทำงาน เทวดาและสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะหนุนนำดวงชะตาให้พบเจอแต่ความร่ำรวยมั่งคั่ง